มาดูลักษณะหน้าตาก๊อกน้ำมัน วีอาร์ TZR TZM กันนะครับ ว่ามีลักษณะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ มาแกะดูด้านในกันนะครับ แกะมาก็เจอห่อไดชั้นนึงนะครับ มาดูด้านในกันนะครับ หน้าตาก๊อกน้ำมันอย่างนี้เป็นอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นท่อน้ำมันนะครับ ตัวนี้เป็น ไส้กรองนะครับ มีโอริง อยู่ตรงนี้ครับ ตรงฐานมันมีน็อตล็อก2ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ วาล์วปิดเปิดนะครับ มีน็อตจับ2ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มีท่อน้ำมันตรงนี้นะครับ ส่วนตัวนี้เป็น ไส้กรองของมันนะครับ กรองน้ำมันนะครับ เป็นพลาสติก